สวัสดี วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นโหมดอีเวนต์และวิธีการเพิ่มถังน้ำมันกันนะ อย่างแรกเลยก็คือเรานั้นไปเข้าเล่นในโหมดอีเวนต์ อีเวนต์นั้นต้องใช้อะไร อย่างที่หนึ่งก็คือน้ำมัน ในอีเวนต์ต้องใช้น้ำมัน น้ำมันมีวิธีการดูสองแบบนะ ก็คือแตะไปที่ พี วี อี มันก็เด้งขึ้นมานะ ครับอีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่อีเวนต์เลยนะ แล้วเวลาเล่นอีเวนต์ก็เลือกด่านเลยนะว่าจะเล่นด่านไหน เนี่ยด่านหนึ่งด่านสองแล้วก็ด่านสาม ส่วนวิธีการเพิ่มถังน้ำมันมีอยู่สองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งก็คือเพิ่มในโหมดแบบ พี วี อี เลยก็คือแตะไปที่บวกตรงนี้นะ แตะให้อันแรกอ่ะมันก็จะเป็นแบบเป็นถังอันเดียวนะ ไอ้ถังอันนี้สามารถหาได้ในโหมดอีเวนต์ กับอีกอันหนึ่งก็คือใช้เพชรซื้อหกสิบเม็ด เราเราแบบใช้หรือว่าเพิ่มถังแล้วใช่ไหม เราก็เล่นอีเวนต์ได้ตามปกติ ทุกๆอีเวนต์จะมีน้ำมันจำกัดอย่างนี้ยี่สิบถัง ส่วนในอันที่สองเจ็ดสิบห้าถัง และอันที่สามร้อยห้าสิบถังเลยนะ วิธีหาถังน้ำมันไออันที่มันแบบบวกสามสิบหาจากไหนก็หาจากอีเวนต์นะ ก็คือมันค่อนข้างมีเยอะเลยนะ แต่ตอนนี้ผมใช้เหลือแค่ถังเดียวแล้วเนี่ย ไปเป็นรูปถังแบบเนี้ย ทำแบบแต้มถึงก็กดรับได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ